ย้ำอีกทีตอนต้นคลิป ตอนท้ายคลิปก็ย้ำอยู่ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง กดกระดิ่งเพื่อให้มันเวลาผมจะลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือน แล้วใครอ่ะที่รอดู Free Fire เลยพวกเนี้ย ก็รอต่อไปนะ ส่วนที่ผมบอกไว้ว่าจะเล่นเกม FPS อ่ะ ก็ตอนผมอัดอ่ะ แล้วไฟล์หรือโปรแกรมอะมันหลุดแหม แต่ผมไม่รู้ตัวแหม เล่นจนจบแล้ว ถ้ามาเตรียมใหม่มันก็รอนาน ทำนาน ก็เลยทำการสร้างแบบนี้ขึ้นมาเพื่อมาทดแทนเวลาที่ต้องรอ นี่สินะสถานีใหม่ที่ทำงานของเรา สงสัยวันนี้ก็ต้องได้งีบแบบไม่ได้ออกไปซื้อของไหน อันนี้ผมนั่งรถสองแถวมานะท่านผู้ชม ดูดิ ที่นี่มันกันดารขนาดไหน ถนนยังสร้างไม่เสร็จเลย มีแค่ทางนู้นที่สร้างเสร็จแล้วที่ผมมา อันนี้กำลังสร้างอยู่ แต่ว่าถ้าเข้าเรื่อง นี่ก็สถานีใช่ไหม กรมป่าไม้ทีวี แล้วก็อะไรนะ ช่องระบายอากาศแฟ้ม วันนี้จะพาไปที่ทำงาน มันมีกฎอยู่ง่ายๆ สองข้อหรือไม่กี่ข้อนี่แหละที่ผมจำได้ กฎข้อแรกนี่ อันนี้ ห้ามออกจากหอคอยตอนเที่ยงคืน กฎข้อที่สอง ห้ามไหนนะที่เขาบอก ห้ามลงไปเล่นน้ำหลังจากพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า หรืออยู่ใกล้น้ำ กฎข้อที่สาม หากมีคนมาเรียก อย่าตอบรับ กฎข้อที่สี่ ถ้าได้ยินเสียงคนเดินหรืออะไรพวกเนี้ย นี่ไงหอคอยแปด ให้หาที่แอบ แล้วปิดหน้าต่างทั้งหมด โอเค นี่ก็มาถึงหอคอยเราแล้ว หอคอยระวังไฟป่า โอ้โห อันนี้ก็ผงกระเทียมไว้ก่อน ของที่จำเป็นก็มีน้ำดื่ม แล้วก็ที่ดับเพลิง ก็ขนม ไม่แล้วขนมปังเพื่อจะแสดง เขาบอกให้เราระวังไฟป่า แล้วห้ามออกจากนี้ก่อนเที่ยงคืน ก่อนหลังเที่ยงคืน และอย่าไปอยู่ใกล้บริเวณน้ำไหนสิ มีเรืออยู่หนึ่งลำ ใช่ ค้างคาวอ่ะ ตอนนี้เอาเชฟมาแล้วเลยที่สุดมา แค่น้ำมันที่ต้องนั่งพักอยู่ที่ไหนก่อน ก็เพิ่งเดินมาถึงอ๋อ โอเค เริ่มง่วงแล้ว มาตอนเช้าแล้วตอนเช้า เดี๋ยวเราลงมาสำรวจข้างบ้าน ที่ข้างหอคอย จะเป็นทางเดินทางที่เรามานะ อันนี้ก็ซุ้มอะไรนี่ อุปกรณ์ปิ้งย่างเนี้ย แบบตกปลา แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็ที่ต้มน้ำ อันนั้นก็ที่เก็บของ แล้วก็เรือสำรอง ไหนมาดูท่าเรือหน่อย อู้ แตงโม ไปเอาดีกว่า จึ๊บ นี่ตอนนี้ก็วันที่ 1 ละ ก็บอกผมได้รับอยู่กับประมาณ 1 เดือนพอ ตามที่ผมได้ยินข่าวนะ ที่เขาเล่าเรือนะ ตอนที่ผมได้ยินข่าวมาเขาบอกว่าแถวเนี้ย มีบิ๊กฟุตหรืออะไรพวกเนี้ย นักท่องเที่ยวหรือคนเดินป่า ก็จะหายไป แต่ผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่หรอก แต่สิ่งที่ผมเชื่ออย่างเดียวคือ ที่นี้มีแตงโมสุดอร่อย <laughs> กินน้ำก่อนดีกว่า สดชื่น ผมก็ ขวดนึงสดชื่น ผมจะไม่สามารถตักน้ำตรงนี้ได้ เพราะว่ามันจะสกปรก เฮ้ย เรือ ต้องไปต้มน้ำอยู่นู่น อยู่ที่ตรงหม้อต้มไง เราไปต้ม มา เทไว้ก่อน โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย งั้น ถึงผมจะไม่หิวแต่ผมก็อยากหาอะไรกินเล่น โอเค ก็เดินดูแถวนี้ อู้ แพนด้าน้อย นักรบ ทำไมไม่ไปสู้กับ อะไรนะ ใต้ลุงล่ะ นักรบมังกรฮะ โอ้ย พวกตกปลาเอ้ย แม่ง ตกปลาแล้วก็ เอิ่มไปนะ ดับไฟก่อน ไม่ ร้อย อะไรนี่ น้ำแดงเหรอ นิดหนึ่งเหนียวๆหน่อยๆ แล้วก็ไม่กลิ่นเหม็นๆด้วย กลิ่นแบบนอนนมบูด ผมว่าเราจะตามไปดีกว่า แค่ทำความสะอาดแถวนี้ก็พอ ว่าแต่มันก็หน้าตาคล้ายกับอะไรนะ สตรอเบอรี่ที่ผมเอามาเลย แต่มันไม่ใช่ น่าจะหมดแล้วล่ะ งั้นก็โยนทิ้งลง โอ้ โคตรลึกมากเลยนะนี่ ว้าย ตื้อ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  เวลากลับหอ ได้เวลากลับหอประภาคาร ในหนึ่งวันนี้เราจะทำอะไรก็ได้ แต่ที่จำไว้ต้องเดินตรวจตาด้วย แล้วเขาบอกว่าถ้าเมล็ดโกโก้เนี่ยไปขายได้ ขายดีนะ อู้ แมวป่า แมวป่า <laughs> แมว <laughs> ตอนนี้ดูเหมือนจะเดินมาได้ นี่นกแก้ว นกแก้ว นกแก้ว แวก รักจังเลย ขอลูบหัวหน่อย จึ๊บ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  นี่คนหลงป่า นี่ นี่คุณ นี่คุณ โอ้ ว่าไง พ่อหนุ่มรู้ไหม ออสเตรเลียไปทางไหน ผิดที่แล้วครับ ไป ไหนมีลุงไม่ของบ้างไหม ยังไม่น่าสนใจพอ ไป ไม่ละ เนี่ย เอ๊ะ บอกดีๆก็ได้ดิ เดี๋ยวเราหัวไปจากป่า กูก็จะให้ผมใช้กำลังนะครับ โอ้ ก็ได้ ก็ได้ ไป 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 ไปแม่ไป ตอนนี้ลุงเข้าไปแล้วเขาวาร์ปไป มา ผมว่าตักน้ำให้เผื่อเขาดีนะ เวลากินน้ำหมดไปต้มน้ำ โอเค ตอนนี้ผมว่านะ เราต้องทำการ ทำไงดี เดินตรวจตาก็ทำแล้ว งั้นขึ้นไปนอนกลางวันสักหน่อยคงไม่เป็นไร แล้วก็ต้องตื่นมาทัน 6 โมงเย็นด้วย ไม่งั้นเราก็จะเดินตรวจตาไม่ทัน เราก็จะโดนบ่น หน้าต่างก็เปิดไว้ให้มันเย็นสบาย ได้เวลา นอนกลางวัน เฮ้ย มันจะค่ำแล้วนี่ทุกคน รีบ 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 รีบเลย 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 เจ็บขา เจ็บมากเลย ไม่นะ ผมเดินได้ไม่เร็วเท่า ผมวิ่งได้ไม่เร็วเท่าไหร่ หรือเรียกว่าแทบวิ่งไม่ได้เลย ตอนกระโดดนี่ก็ยิ่งเจ็บด้วย แล้วตอนขึ้นหอคอย มันเจ็บตรงไหน อ้าว โอเค ทุกอย่างก็ปกติ เจ็บขา แล้วตรงขามากเลย เฮ้ย ท่านผู้ชม เขาบอกห้ามไปใกล้นะตอนค่ำ เราต้องตรวจตาให้ได้ก่อน เอานี้ปลอดภัยดี โอ้ เจ็บ นี่แล้วน่าจะปลอดภัยแล้ว เราทำการขึ้นนี่ได้ มาแต่เที่ยงคืนอยู่นะนี่ เจ็บขาไหม ยังไหม ต้องขึ้นบันไดนี่ เปิดไฟไว้ ทาวเวอร์ ตอนนี้ผมจะไม่เดินวิ่งมากนะ เพื่อไม่ให้มันเจ็บขา ตัวอย่างก็ดูปกติดี ตึง โอ้ ที่ไฟผิดปกติมา จอน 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 เสียงใครอะ ลงมานี่ อยู่ไหนอะ ใครอะ จอน นี่ ตาเอง ตาอยู่นี่ ลงมาช่วยตาหน่อย ตาเจ็บขา ตาเดินมาอยู่ข้างล่างนี่ ด้านล่างบันได เชื่อใจดีไหมนะ เฮีย เชี่ยแม่ง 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 ตาผมจะต้องเดินในป่ายังไงอย่างนี้ แล้วผมไม่ได้บอกใครว่าจะทำไง จอน ตาจะขึ้นไปหาแล้วนะ ตาจะขึ้นไปหาแล้ว ตากำลังจะขึ้นไป เฮีย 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 ไปแล้ว จอน อันนี้ตา ก๊อก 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 ก็บอกว่า เงียบไปเลย เงียบไปแล้ว โอเค น่าจะปลอดภัย อันนี้ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วด้วย เมื่อกี้ได้เสียงเคาะประตู แล้วก็เคาะแรงขึ้น เหี้ย ดำ เหี้ย ควันดำ ควันดำ ต้องรีบนอนแล้ว ยาวสวยๆ เมื่อกี้ผมฝันไปหรือ เมื่อคืนผมฝันไปหรือเปล่าว่า ผมเจอดวงตามาเรียก แล้วก็เจอเงาดำปริศนาหรือควันดำอะไรเนี่ย ลอยผ่านไป ก็เลย อ่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นคอแห้ง เหมือนน้ำจะหมดแล้วสิ นี่เสร็จแล้ว เย่ ต้มน้ำ ต้มไปสักพักหนึ่ง แล้วระหว่างนี้เรามาทำตกปลาแล้วกัน ตึกตึกตึก ตอนเช้า อ่ะ ทำกับแกล้มกิน กินขนมปังอย่างเดียวมันก็เบื่อไปนะทุกคน อ่ะ ว่าแต่แถวนี้มันมีปลาไหม ไง ปลาคาร์ฟ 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 หรือปลาแซลมอน เออ แซลมอน แต่คนมันอดใจไม่ไหว ยอม ผมก็จะไม่เอาไปฆ่าเยอะนะ ถ้าผมก็กินไม่กี่เยอะหรอก เพราะผมอยู่คนเดียวด้วย โอ้ โอ้ เอ๊ะ เนื้อหมึกมาเกยตื้นนี่นะ แล้วหายใจไม่ออก เฮ้ย ตัวหนึ่ง นี่ มาแล้วบอก เอ๊ะ ก็แค่นี้แหละ โอเค ดูเหมือนอาการขาหางเรือเนี่ย มันจะเริ่มไข้เหนือเมื่อวานแล้ว เฮ้ย ฝนตก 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 ยังมาอยู่ใต้หม้อไม่ดับ เออ ลืมไปว่าผมเอาแตงโมปิ้งย่างทำไม นี่ถือสองมือไม่ได้ โอ้ ห่วย <laughs> ได้เวลาทำปลาปิ้ง ปลา ดี รู้สึกดีเลย ว่าไงกุ๊กกุ๊ก มองหน้าหาเรื่องเหรอ ไป
คลิปยาวแล้ว ถึง 20 นาทีแล้ว ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ ส่วนใครที่อยากดูต่อให้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดกระดิ่งเพื่อให้มันแจ้งเตือนเวลาผมจะลงคลิป
จากนั้นก็
แล้วถ้าคนติดตามครบ 300 คนอะ ผมจะทำการทำคลิปแจกคน 100
ดาบกาไฟซะหน่อย คือทิ้งเลย เพราะยังไงเราก็อยู่เมืองแล้ว เพราะก็ค่อยทำใหม่ก็ได้ต่อไป ฝนตกนะ แต่ก็ไปเดินต่อต้านหน่อยก็ได้